จ้าวฝูตอนที่สองร้อยเจ็ดผีฟ้า สายลมอันน่าขนลุกได้โบกสะบัดพัดพาใบหญ้าและกิ่งไม้บนพื้นขึ้นมา เมฆบนท้องฟ้าดูราวกับว่าจะเคลื่อนตัวเข้ามาหาต้าฉินด้วยความรวดเร็วดวงจันทร์ภูตผีก็ดูริบหรี่มากยิ่งขึ้นกลิ่นอายภูตผีก็ทวีความหนาแน่นมากยิ่งขึ้นด้วยทุกคนถึงกับรู้สึกหนาวสั่นในขณะที่มือทั้งสองข้างของพวกเขารู้สึกเย็นขึ้นมาเรื่อยๆพร้อมกับที่มีเหงื่อเย็นได้สะสมอยู่บนร่างกายของพวกเขาทุกๆคนด้วยเสียงคำรามของภูตผีจำนวนนับไม่ถ้วนได้ดังก้องไปรอบๆรัศมีหนึ่งร้อยกิโลเมตรไม่มีแม้แต่สิ่งมีชีวิตสักตัวที่กล้าส่งเสียงออกมาพวกมันต่างก็พากันคุดคู้อยู่ด้วยกันจากความหวาดกลัว การเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันนี้ได้สร้างความประหลาดใจให้กับจ้าวฝูเป็นอย่างมากเมื่อเขามองเห็นฉากอันน่าสยดสยองข้างหน้านี้อาสนีก็ได้มองมาที่จ้าวฝูในการตอบสนองนั้นจ้าวฝูก็ให้สัญญาณให้เธอเล่นต่อบทบรรเลงขลุ่ยอันโศกเศร้าและเต็มไปด้วยความตายนี้มันได้ล่องลอยไปทั่วทั้งแผ่นดินต่อไป ทันใดนั้นเองร่างกายอันน่าสะพรึงกลัวก็ได้ปรากฏขึ้นจากที่ระยะไกล ต่อจากนั้นก็เป็นพื้นดินที่เริ่มสั่นสะเทือนกองทัพภูตผีได้พุ่งเข้าใส่ต้าฉินด้วยการเคลื่อนไหวอันมหาศาลพร้อมกับเหล่าภูตผีก็ดูน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างยิ่งด้วย ในครั้งนี้พวกมันมีกันอย่างน้อย สามแสนห้าหมื่น ตัวเลยทีเดียว ฟิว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 สลักเกลียวและลูกศรถูกยิงออกไปด้วยพลังอันมหาศาลพร้อมกับสาดซัดลงไปบนกองทัพภูตผีราวกับห่าฝน ชึกชึกชึก ภูตผีหลายตัวตรงหน้าล้มลงด้วยสลักเกลียวและลูกศรสลายกลายเป็นปราณภูตผีถึงแม้ว่าสลักเกลียวและลูกศรจะทรงพลังมากแต่พวกมันก็ไม่สามารถหยุดยั้งการจู่โจมของภูตผีได้เหมือนครั้งก่อนในขณะที่ภูตผีที่เหลืออยู่จำนวนนับไม่ถ้วนนี้ก็ได้พุ่งเข้ามาต่ออย่างไม่หยุดยั้ง การแสดงออกของจ้าวฝูก็เริ่มเปลี่ยนเป็นจริงจังทันทีเขาจึงได้มองไปยังไปฉีไปฉีก็พยักหน้าและก้าวไปข้างหน้าเขาชักดาบเจ็ดสังหารที่เอวของตนเองออกมาพร้อมกับชูมันขึ้นในขณะที่เขาก็ตะโกนออกไปว่า ค่ายกลออร่าทหาร ร่องรอยของออร่าสีโลหิตได้พวยพุ่งขึ้นมาจากร่างกายของเหล่าทหารก่อนที่จะมารวมตัวกันที่ไปฉี นี่เป็นออร่าของทหาร สองหมื่น คนซึ่งมันทรงพลังมากยิ่งกว่าครั้งแรกที่ไปฉีได้ใช้มันอีก ออร่าสีโลหิตจำนวนนับไม่ถ้วนได้มารวมตัวกันเหนือดาบของไปฉีก่อตัวขึ้นเป็นรังไหมขนาดใหญ่ยักษ์ ชิง เสียงกระหึ่มดังเสียดแก้วหูได้ดังออกมาในขณะที่ปีกเหล็กสภาพยับเยินขนาดใหญ่ยักษ์คู่หนึ่งได้ทะลวงออกมาจากรังไหมโลหิตและฉีกกระชากมันออกไปในพริบตาในไม่ช้าอินทรีสีโลหิตตัวหนึ่งที่สูงหลายร้อยเมตรก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาจากภายในรังไหม หลังจากที่อินทรีขนาดยักษ์ตัวนี้ได้ปรากฏตัวขึ้นมา มันได้นำพาเอาลมพายุสีแดงโลหิตไปด้วย ในขณะที่มันบินไปยังกองทัพภูตผี อินทรีโลหิตตนนี้มีความรวดเร็วเป็นอย่างมาก แล้วก็บินต่ำมากๆด้วย ทำให้มันดูราวกับว่าจะบินผ่านศีรษะของเหล่าภูตผีทุกๆตัว อย่างไรก็ตาม สายลมสีแดงโลหิตอันบ้าคลั่งที่มันนำมาด้วย ก็คมกริบราวกับใบมีด และหั่นภูตผีจำนวนนับไม่ถ้วน พร้อมกับทำลายกองทัพส่วนหนึ่งของพวกมันไปเลย สายลมอันบ้าคลั่งที่อินทรีสีแดงโลหิตนำไปด้วยนั้น ไม่ธรรมดาเลยแม้แต่น้อย มันถูกสร้างขึ้นมาจากจิตสังหารจำนวนนับไม่ถ้วน ที่ทหารทุกคนครอบครองอยู่นั่นเอง จิตสังหารเช่นนี้ ทั้งรุนแรงและทรงพลัง ทำให้ภูตผีทั่วไป ไม่กล้าแม้แต่จะเข้าไปใกล้ เห็นได้อย่างชัดเจนว่า จิตสังหารนี้มีผลต่อเหล่าภูตผีเป็นอย่างมาก อินทรียักษ์ได้บินอยู่เหนือเหล่าภูตผี และตัดผ่านพวกมันเป็นชิ้นเล็กๆชิ้นน้อย พร้อมกับทำลายล้างกองทัพที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ของพวกมัน ส่วนทหารที่เหลืออยู่ก็ได้โจมตีด้วยลูกศร หอก และมีดขว้าง เพื่อสังหารภูตผีเพิ่มเติม ทันใดนั้นเอง ในขณะที่ดูเหมือนว่าสถานการณ์จะอยู่ภายใต้การควบคุมของต้าฉิน ก็มีร่างร่างหนึ่งได้ปรากฏขึ้นในอากาศ ร่างร่างนี้ดูน่าสะพรึงกลัวและคล้ายกับภูตผีปีศาจ มันมีดวงตาสีม่วงเข้มคู่หนึ่ง ที่ปากของมันก็เต็มไปด้วยฟันอันแหลมคม แต่มันมีปีกกว้างอยู่สองข้างบนหลังของมันด้วย มีหางอีกอันหนึ่ง มันสวมชุดเกราะสีดำ และแผ่กลิ่นอายที่ทรงพลังเป็นอย่างยิ่งออกมา ภูตผีประเภทนี้มีชื่อว่า ผีฟ้า ผีฟ้าได้ปรากฏขึ้นมาเหนือกำแพงเมือง สายตาที่น่าสะพรึงกลัวของมันได้จดจ้องอยู่บนร่างกายของอาซานี่ มันยื่นมือของมันออกมา จากนั้นปราณภูตผีจำนวนมหาศาลก็ได้พวยพุ่งออกมา และก่อตัวขึ้นเป็นมือขนาดใหญ่ยักษ์ที่มีความกว้างกว่าสิบเมตร ในขณะที่มันคว้าจับที่อาซานี่ การโจมตีของผีฟ้าตนนี้ช่างโหดเหี้ยมเป็นอย่างมาก เพียงพริบตาเดียว มันก็เกือบจะมาถึงตัวอาซานี่แล้ว เคร่ง ทันใดนั้นเอง ลำแสงสีดำได้เปล่งประกายออกมา และฟันเข้าใส่มือขนาดยักษ์ ทำให้มันสลายกลายเป็นปราณภูตผีไป จ้าวฝูก็มองไปยังผีฟ้าในอากาศอย่างไร้ซึ่งความรู้สึก พร้อมกับปัดป้องการโจมตีของมัน และกลับมายืนตรงหน้าของอาซานี่ ผีฟ้าก็เริ่มโมโห และชักดาบอันคมกริบที่เอวของมันออกมา ในขณะที่มันกางปีกออก และพุ่งตรงมาด้านหน้าของจ้าวฝูราวกับสายฟ้า ดาบของมันได้เปล่งลำแสงดาบสีเทาอันน่าขนลุกออกมา ในขณะที่มันก็แทงลงมายังจ้าวฝูด้วย เคร่ง จ้าวฝูสามารถปัดป้องการโจมตีของผีฟ้าได้อย่างง่ายดายด้วยดาบของเขา ซึ่งมันไม่ได้คาดคิดเอาไว้เลย การแสดงออกของมันจึงโหดร้ายมากยิ่งขึ้น ในขณะที่มันก็ใช้ดาบของมันกดลงมายังจ้าวฝูอีกครั้ง สายตาของจ้าวฝูก็แปรเปลี่ยนเป็นเย็นชา จากนั้นเขาก็จับดาบของตนเองไว้แน่น และตวัดมันออกไปอย่างโหดเหี้ยม บังคับให้ผีฟ้าต้องถอยร่นไป ผีฟ้าก็เริ่มโกรธเกรี้ยวมากยิ่งขึ้นไปอีก ทันใดนั้นมันก็ได้คำรามออกมา ในขณะที่พุ่งเข้าหาจ้าวฝูอีกครั้งหนึ่ง ในเวลานั้นเอง ร่างสีขาวร่างหนึ่งก็ได้มาอยู่ที่ด้านข้างของจ้าวฝู เมื่อเห็นร่างสีขาวร่างนั้นพุ่งเข้ามา จ้าวฝูก็ได้ผ่อนคลายลง และเก็บดาบของเขาไป จากนั้นก็หันมากล่าวว่า เกอร์เนี่ยฆ่ามันซะ ขอรับ ฝ่าบาท เกอร์เนี่ยตอบในขณะที่เขาก้าวไปข้างหน้าจ้าวฝู ส่วนมืออีกข้างก็ไพล่ไว้ด้านหลัง เมื่อยืนอยู่กับที่ ทั่วทั้งร่างของเขาได้แผ่กลิ่นอายดาบอันทรงพลังออกมา พร้อมกับสายตาอันเย็นชาของเขาได้จดจ้องไปที่ผีฟ้าในอากาศ ผีฟ้าจึงเปลี่ยนเป้าหมายหลักของมันมาที่เกอร์เนี่ย และมันก็ได้โจมตีเขาออกมาอีกครั้ง หลังจากที่ปะทะกันนับสิบครั้ง ผีฟ้าก็ถูกฟันในสภาพที่น่าสงสาร ในขณะที่มันก็รีบถอยกลับไป ในตอนนี้มีรอยตัดรอยหนึ่งอยู่บนหน้าของมัน จากฝีมือของเกอร์เนี่ย และผีฟ้าก็ได้คำรามออกมาด้วยความโกรธเกรี้ยว ในขณะที่ปราณภูตผีจำนวนมหาศาล ได้พวยพุ่งออกมาจากร่างกายของมัน และปกคลุมไปทั่วร่างกายของมันด้วย ทันใดนั้นเอง ศีรษะของภูตผีนับสิบหัว ก็ได้ระเบิดออกมาจากปราณภูตผี และหัวเราะออกมาอย่างน่าขนลุก ในขณะที่พวกมันพุ่งเข้าใส่เกอร์เนี่ย เมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีเหล่านี้จากทุกทิศทาง เกอร์เนี่ยก็ไม่ได้เคลื่อนไหวไปจากที่ที่เขายืนอยู่เลย แต่เมื่อพวกมันเข้ามาใกล้พอที่เขาจะโจมตีได้ เกอร์เนี่ยก็ได้ปลดปล่อยลำแสงสีขาวออกไป จากทั้งทางด้านบนและด้านล่าง ด้านซ้ายและด้านขวา ในชั่วพริบตา เกอร์เนี่ยก็โจมตีออกไปนับสิบครั้ง ศีรษะของภูตผีได้ปะทะเข้ากับการโจมตีเหล่านั้น สลายหายไปกลายเป็นปราณปีศาจในทันที จากนั้นร่างร่างหนึ่งก็ได้ปรากฏขึ้นมาในทันใด พร้อมกับแทงดาบของมันด้วยพลังอันมหาศาลเข้าใส่ลำคอของเกอร์เนี่ย การโจมตีนี้เกิดขึ้นอย่างฉับพลันและไม่คาดคิด มันรุนแรงเป็นอย่างมาก มากพอที่จะทำให้เกอร์เนี่ยตกอยู่ในอันตรายได้เลย ในขณะที่ดาบกำลังจะแทงเข้าใส่ลำคอของเกอร์เนี่ย เขาก็รีบเอียงศีรษะไปด้านข้าง ส่งผลให้ดาบเย็นนี้เฉียดผ่านลำคอของเขาไป ผีฟ้าก็ตกใจมาก เพราะมันไม่คิดเลยว่าเกอร์เนี่ยจะสามารถหลบการโจมตีในครั้งนี้ของมันได้ ทันใดนั้นเอง เกอร์เนี่ยก็โจมตีออกไปเช่นกัน ดาบของเขาได้ระเบิดลำแสงดาบจำนวนมหาศาลออกไป ในขณะที่เขาแทงออกไปผ่านหัวใจของผีฟ้า ยันสังหารภูตผีระดับทองบนดาบของเกอร์เนี่ยก็ถูกเปิดใช้งาน และสังหารผีฟ้าในพริบตาเดียว ส่งผลให้ร่างกายของมันระเบิดออกมา เป็นปราณภูตผี ในขณะที่ไอเทมหลายชิ้นก็ร่วงลงมาบนพื้นด้วย ถึงแม้ว่าการสังหารภูตผีฟ้าตนนี้จะดูยากเป็นอย่างมาก แต่เมื่อเป็นฝีมือของเกอร์เนี่ยแล้ว มันก็ไม่ได้ยากอะไรเกินไป เกอร์เนี่ยสามารถสังหารมันได้อย่างง่ายดายเพียงพริบตาเดียว หากว่าเขามีโอกาส หรือว่าผีฟ้าเปิดช่องโหว่ให้เขาสังหารมันนั่นเอง สำหรับผีฟ้าตนนี้ หลังจากที่มันถูกสังหารไป มันก็ได้ drop ไอเทมหลายๆชิ้นออกมา เกอร์เนี่ยจึงไปสำรวจไอเทมเหล่านั้นที่มัน drop ลงมา ก่อนที่จะนำมันมาให้กับจ้าวฝู